ผมมีร้านขนมจีนและข้าวราดแกง รสชาติเข้มข้นสไตล์ปักษ์ใต้ อยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานีมาแนะนำครับ ที่นี่ร้านหนมจีน เป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณต้องปักหมุดไว้เลยครับ ทุกโต๊ะจะมีเครื่องเคียงผักมาเสิร์ฟฟรี ไฮไลท์ของที่นี่จะเป็นน้ำยาขนมจีนมี ห้า น้ำยาครับ จะมีน้ำยาปักษ์ใต้ น้ำยากะทิ น้ำพริก น้ำยาป่า แกงไตปลา และแกงเขียวหวานไก่ครับ ที่ผมสั่งมาจะเป็นแกงไตปลา มีความหอม เผ็ดร้อนของเครื่องแกง และมีความนัวครับ ส่วนเมนูอาหารราดแกงจะเป็นสไตล์ปักษ์ใต้ครับ และมีขนมหวานพร้อมเสิร์ฟ นอกจากนั้นยังมีหมูสะเต๊ะสูตรสมุนไพร บอกเลยครับว่าสมุนไพรหอมฟุ้งขึ้นมาเตะจมูก เนื้อนุ่ม เข้ากับน้ำจิ้มถั่วและอาจาดมากครับ ความรักต้องใช้เวลาศึกษา แต่ความเด็ดของแกงใต้ต้องมาที่นี่ ร้านหนมจีน <laughs> คำคมแอบโดดไปหน่อยนะครับ ร้านเปิด แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสาม พิกัดในซอยแจ้งสนิท สิบห้า หรือปักหมุดตามชื่อร้านครับ